สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ PTS Focus ไต้หวันประจำวันที่ สิบหก มกราคม กับดิฉันอัญชันทรงพุทธ อันดับแรกไปจับตาข่าวอิสราเอลกับฮามาสบรรลุข้อตกลงหยุดยิงระหว่างกัน หลังทำสงครามกันมาเป็นเวลา สิบห้า เดือน ภายใต้การไกล่เกลี่ยของสหรัฐ กาตาร์และอียิปต์ข้อตกลงนี้จะมีผลใช้บังคับในวันที่ สิบเก้า มกราคมนี้ แบ่งเป็น สาม ระยะ เริ่มจากหยุดยิงและแลกเปลี่ยนตัวประกัน แต่ยังมีรายละเอียดบางอย่างที่ตกลงกันไม่ได้ หวังว่าจะสามารถบรรลุความคิดเห็นร่วมกันภายในเวลาอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้า
ประชาชนในกาซาแสดงความดีใจหลังทราบข่าวบรรลุข้อตกลงหยุดยิง ขณะที่ในกรุงเทลอาวีฟก็มีครอบครัวตัวประกันจำนวนมากมารวมตัวกัน
שמחה, מעורבת בלחץ נוראי ש... שזה באמת יקרה.
ภายใต้การไกล่เกลี่ยของสหรัฐ กาตาร์และอียิปต์ สหรัฐและกาตาร์แถลงยืนยันอย่างเป็นทางการว่า อิสราเอลและฮามาสได้บรรลุข้อตกลงหยุดยิงและแลกเปลี่ยนตัวประกันแล้ว
It's a very good afternoon because at long last, I can announce a ceasefire and a hostage deal has been reached between Israel and Hamas. You know,
โดยระยะแรกกองทัพอิสราเอลจะถอดถอนกำลังออกจากพื้นที่ที่มีประชากรหนาแน่นในกาซา ส่วนฮามาสจะปล่อยตัวตัวประกันรวมถึงพลเมืองสหรัฐภายใน หก สัปดาห์ โดนัลด์ ทรัมป์ว่าที่ประธานาธิบดีสหรัฐยืนยันข่าวนี้ผ่านโซเชียลมีเดียพร้อมแสดงความยินดีและระบุว่าตัวประกันจะได้รับการปล่อยตัวเร็วๆนี้
The timing of the ceasefire is no coincidence. The deal will go into implementation the day before President Trump's inauguration.
สงครามระหว่างอิสราเอลและฮามาสเริ่มขึ้นเมื่อ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หลังฮามาสบุกโจมตีทางใต้ของอิสราเอล ฆ่าชีวิตประชาชนราว หนึ่งพันสองร้อย คน และจับตัวประกัน สองร้อยห้าสิบเอ็ด คน ตลอด สิบห้า เดือนที่ผ่านมา อิสราเอลตอบโต้ด้วยการทิ้งระเบิดในกาซา ทำให้ชาวปาเลสไตน์กว่า สี่หมื่นหกพัน คนเสียชีวิต ล่าสุด บี บี ซี รายงานว่า ฮามาสยังควบคุมตัวประกัน เก้าสิบสี่ คน และคาดว่า สามสิบสี่ คนเสียชีวิตแล้ว
ปัจจุบันไต้หวันมีแรงงานต่างชาติในภาคอุตสาหกรรมการผลิตประมาณ สี่แสนเจ็ดหมื่น คน ส่วนใหญ่ทำงานที่หนักและอันตราย ซึ่งส่งผลเสียต่อสุขภาพร่างกาย เมื่อสัปดาห์ที่แล้วกลุ่มสิทธิแรงงานต่างชาติออกมาเรียกร้องให้มีการเพิ่มการตรวจสอบด้านแรงงาน และปรับมาตรฐานการรับรองอุบัติเหตุจากการทำงาน เพื่อคุ้มครองสิทธิของแรงงานต่างชาติ
กลุ่มแรงงานต่างชาติรวมตัวหน้ากระทรวงแรงงาน ส่วนใหญ่ทำงานในอุตสาหกรรมการผลิต แต่เมื่อเกิดอุบัติเหตุนายจ้างมักปฏิเสธความรับผิดชอบ เช่นแรงงาน Indonesia ที่ต้องผ่าตัดกระดูกสันหลังจากการยกของหนัก แต่นายจ้างไม่ยอมรับว่าเกิดจากอุบัติเหตุในการทำงาน
医院说这个要开刀，啊，开开刀好了，我跟老板讲啊，老板帮我一下，这个是我要开掉，我没有钱。
他说哦，这个你不是上班啊，他说这样啊，这个是你一起一起动啊。
สมาคมแรงงานต่างชาติไต้หวันระบุว่าการทำงานระยะยาวก่อให้เกิดโรคจากการทำงาน ซึ่งเป็นภัยต่อสุขภาพ นอกจากนี้การย้ายโรงงานทุก สาม ปีทำให้ไม่มีความต่อเนื่องในการทำงาน และยากต่อการยื่นขอคุ้มครองอุบัติเหตุในการทำงาน จึงเรียกร้องให้รัฐบาลดำเนินการตรวจสอบแรงงานในวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมอย่างเป็นระบบ โดยคำนึงถึงมุมมองของแรงงานต่างชาติ เพื่อลดอุบัติเหตุในที่ทำงาน
很多移工，他们明明在工厂内发现了问题，但是他们也知道，每当有政府的人员来检查的时候，这些雇主就会开始作假。
ปัจจุบันไต้หวันมีแรงงานต่างชาติในอุตสาหกรรมการผลิตประมาณ สี่แสนเจ็ดหมื่น คน ซึ่งทำงานในสภาพแวดล้อมที่มีความเสี่ยงสูง และมักไม่ได้รับการคุ้มครองเมื่อเกิดอุบัติเหตุ กระทรวงแรงงานกล่าวว่าได้มีการตรวจสอบด้านแรงงานในสถานประกอบการที่มีความเสี่ยงสูงแล้ว และจะมีการพิจารณาให้แรงงานต่างชาติมีส่วนร่วมในกระบวนการตรวจสอบในอนาคต
มีประชาชนพบเห็นโฆษณาจำหน่ายสินค้าบนเว็บไซต์ของไอศกรีมแบรนด์ดัง แต่หลังจากสั่งซื้อสินค้าแล้ว สิ่งที่ส่งมากลายเป็นยาเสพติดในซองกาแฟ ตำรวจแกะรอยและสาวไปถึงต้นตอ สามารถจับกลุ่มผู้ต้องหาได้สามราย ยึดของกลางเป็นเงินสด หนึ่งจุดสี่ ล้านเหรียญไต้หวัน และยาเสพติดในซองกาแฟอีกนับร้อยซอง ตำรวจพร้อมอาวุธปืนบุกเข้าไปในบ้านที่เป็นตึกแถว รวบตัวคนร้ายและยึดของกลางเป็นเงินสดจำนวนมาก รวมทั้งยาเสพติดในซองกาแฟที่เพิ่งบรรจุเสร็จเรียบร้อย หน่วยปราบปรามอาชญากรรมสถานีตำรวจไถจงได้รับแจ้งจากประชาชนว่าพบเห็นมีการโฆษณาขายสินค้าอาศัยเว็บของไอศกรีมแบรนด์ดังลดพิเศษซื้อห้าแถมหนึ่ง แต่เมื่อสั่งซื้อแล้วสิ่งที่ส่งมาเป็นยาเสพติดในซองกาแฟ ตำรวจแกะรอยไปถึงต้นตอเป็นแก๊งยาเสพติดสามารถรวบตัวผู้ต้องหาได้สามราย เมื่อวานนี้เครื่องตรวจวัดรังสีในอวกาศห้วงลึกที่คิดค้นและพัฒนาโดยคณะวิทยาศาสตร์อวกาศมหาวิทยาลัยจงยางหรือ National Central University ถูกส่งขึ้นสู่อวกาศโดยจรวด SpaceX Falcon ไนน์ จากฐานยิงจรวดที่รัฐฟลอริดาของสหรัฐแล้ว นับเป็นอุปกรณ์ที่ไต้หวันผลิตเองที่ถูกส่งออกนอกวงโคจรโลกเข้าสู่ห้วงอวกาศเป็นครั้งแรก
เมื่อวานนี้เวลาประมาณ สิบสี่ นาฬิกาตามเวลาไต้หวัน จรวด Falcon ไนน์ by SpaceX ส่งขึ้นสู่อวกาศจากรัฐฟลอริดา โดยบรรทุกยานสำรวจดวงจันทร์ของบริษัทญี่ปุ่น iSpace ซึ่งภายในมีอุปกรณ์สำรวจดวงจันทร์ที่ผลิตโดยไต้หวัน การขึ้นสู่อวกาศในครั้งนี้ไม่เพียงออกจากพื้นโลกแต่ยังมุ่งสู่อวกาศห้วงลึกถึง สองพัน กิโลเมตร ความสำเร็จของอุปกรณ์สำรวจอวกาศห้วงลึกครั้งนี้ ถือเป็นประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของไต้หวัน เครื่องตรวจวัดรังสีน้ำหนักเพียง สี่ร้อย กรัม ซึ่งมีขนาดประมาณถุงชา ทำหน้าที่ตรวจจับรังสีที่อาจทำให้ส่วนประกอบอิเล็กทรอนิกส์เกิดความผิดปกติและเป็นอันตรายต่อสุขภาพของนักบินอวกาศ
我们必须要有办法事先知道说，我们在不同的轨道区段，在不同的区块会吸收多少辐射，然后啊、呃、加以防备。
หลังการปล่อยจรวด หนึ่ง ชั่วโมง สามสิบสอง นาที ยานสำรวจดวงจันทร์แยกตัวสำเร็จ และมุ่งหน้าสู่ดวงจันทร์ หากเครื่องตรวจรังสีเริ่มทำงานภายใน สามสิบหก ชั่วโมง จะเป็นก้าวสำคัญในการพัฒนาแผนสำรวจดวงจันทร์ของไต้หวัน
ช่วงนี้ใกล้ถึงเทศกาลตรุษจีนแล้วนะคะ ที่นครไถหนานมีการจัดงานเทศกาลโคมไฟที่ท่าเรือเย่จิน ซึ่งจะเปิดฉากขึ้นในวันเสาร์ที่ สิบแปด มกราคมนี้ งานปีนี้จัดขึ้นภายใต้ธีมวงปีแห่งแสง โดยจะจัดแสดงผลงานโคมไฟ หกสิบหก ชิ้น ในขณะที่เทศกาลโคมไฟอีกงานหนึ่งในไถหนาน ก็มีการจัดแสดงโคมไฟศิลปะจากเมืองเซนไดประเทศญี่ปุ่น งานเทศกาลโคมไฟที่ท่าเรือเย่จินพร้อมที่จะเปิดฉากขึ้นในวันเสาร์นี้แล้ว ปีนี้จัดขึ้นภายใต้ธีมวงปีของแสง และเพื่อเฉลิมฉลองปีที่ สิบห้า ของการจัดงาน ได้เชิญทีมออกแบบโคมไฟ สิบห้า ทีม ที่อดีตเคยร่วมงานกันมาแล้ว นำผลงานมาร่วมจัดแสดงประกอบด้วยศิลปินจากญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ จัดแสดงผลงาน สี่ โซน รวม หกสิบหก ชิ้น นอกจากนี้ที่ไถหนานยังมีงานเทศกาลโคมไฟที่ศาลเจ้าผู่จี้เตี้ยน ซึ่งจัดเป็นปีที่ สิบสาม ไม่เพียงมีการแขวนโคมไฟหลากสีสันจำนวน หนึ่งพัน กว่าชิ้น ยังมีโคมไฟจากเมืองเซนไดประเทศญี่ปุ่นมาร่วมจัดแสดงด้วย เพิ่มบรรยากาศของเทศกาลตรุษจีนให้เข้มข้นขึ้น ขอบคุณที่รับชม PTS Focus ไต้หวันในวันนี้นะคะ เราลากันด้วยภาพของเทศกาลฤดูหนาวที่บัลแกเรีย แล้วพบกันใหม่ครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ